สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนันมาแชร์นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์วิธีการชำระค่าบัตรเครดิตผ่าน Scb Easy App ละกันนะครับผมโอเคบิลบัตรเครดิตวันนี้นะครับจะเป็นการชำระบิลต่างธนาคารนะครับทุกคนเพื่อให้ทุกคนที่มี Scb Easy App นะครับสามารถชำระค่าบัตรเครดิตของธนาคารใดๆก็ได้ที่อยู่ในข้อตกลงของทางธนาคารนะครับผมบิลของบัตรเครดิตวันนี้นะครับเป็นของ UOB นะครับที่ผมนำมาใช้เนาะโอเคสิ่งที่ทุกคนต้องมีนะครับก็คือมีบิลนะครับที่ต้องใช้เนาะแล้วก็ Scb Easy App นั่นเองนะครับก่อนอื่นนะฮะให้ทุกคนเปิด Scb Easy App ขึ้นมาก่อนนะครับผมนี่เปิดขึ้นมาเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับให้กดตัว B ตัวนี้นะครับกดไปเลยนะ อ่ะจากนั้นนะครับทุกคนให้กดปุ่มใดปุ่มหนึ่งก็ได้นะครับทุกคนสองปุ่มนี้กดได้หมดเลยนะครับสแกนบิล คิว อาร์ Code ชำระเงินก็ได้นะครับทุกคนเขาก็จะขึ้นมาในลักษณะนี้ให้ดูนะครับทุกคนหรือทุกคนจะกดตัวจ่ายบิลก็ได้นะครับทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ล็อกอินนะครับใส่รหัส password ของตัวเองเข้าไปนะครับเข้ามาหน้านี้นะครับผมทุกคนก็จะเจอหน้าต่างประมาณนี้นะครับผมและการชำระในครั้งนี้นะครับเราจะตัดจากบัญชีของเรานะครับทุกคนเราก็ต้องมีเงินในบัญชีด้วยนะอ่ะทีนี้นะครับทุกคนเราก็มากดตรงนี้เลยนะครับตรงคำว่าสแกนนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างเหมือนตะกี้เลยนะครับทุกคนก็ผมถึงบอกว่าเข้าไหนก็ได้นะครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเอาบิลมาวางข้างหน้าแล้วนะครับบิลตรงนี้นะครับมีโค้ดสองโค้ดด้วยกันก็คือ คิว อาร์ code นะครับกับ bar code นั่นเองนะครับผมเราสามารถใช้อันไหนก็ได้นะครับที่จะชำระเงินนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการงงนะครับผมจะปิด bar code ไว้ก่อนนะครับทุกคนปิดไปก่อนนะครับอันหนึ่งเนาะ จากนั้นนะครับเราจะเหลือ คิว อาร์ code ใช่ไหมครับทุกคนอ่ะเราก็เปิดแอปพลิเคชันของเราขึ้นมาเลยนะครับแอปพลิเคชันของเรานะครับก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับทุกคนให้เราเลื่อนกล้องนะครับให้ไปตรงกับ คิว อาร์ code เนาะ สแกนเสร็จนะครับเขาจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับทุกคน โอเคทุกคนตะกี้สแกนด้วย คิว อาร์ code ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะสแกนด้วย bar code กันบ้างนะครับทุกคนเราก็ปิด คิว อาร์ code ไว้อะทีนี้นะครับมาถึง bar code กันบ้างนะครับผมเราก็เปิดแอปพลิเคชันของเราขึ้นมาแบบนี้แหละครับทุกคนอ่าเราก็เลื่อนมานะครับทุกคนอ่า อ่าแค่นี้นะครับผมทุกคนพอสแกนเสร็จนะครับเขาจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับทุกคน เขาก็จะโชว์ตรงนี้ขึ้นมานะครับเป็นรายละเอียดของบัตรเครดิตนะครับนี่บัตรเครดิตชื่ออะไรนะครับผม Biller ไอ ดี น่าจะเป็น ไอ ดี ชำระค่าบริการต่างๆอะไรนะครับประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นหมายเลขบัตรนะครับหมายเลขบัตรตรงนี้เป็นหมายเลขบัตรเครดิตของเรานั่นเองนะครับทุกคนอ่า แล้วก็มือถือมือถือตรงนี้จะเป็นช่องแบบปิดนะครับทุกคนไม่สามารถกรอกอะไรได้ทุกคนก็ผ่านไปเลยนะครับผมแล้วก็ช่องต่อมานะครับก็จะเป็นช่องจำนวนเงินนะครับช่องจำนวนเงินตรงนี้ทุกคนจะเอายอดเงินไหนมานะครับผมทุกคนสามารถเอาเงินตรงนี้นะครับผมนี่ มันจะมีบิลของทุกคนนั่นแหละครับทุกคนก็มาดูตรงนี้นะครับผมยอดเงินรวมที่ต้องชำระเห็นไหมครับนี่ยอดเท่าไหร่หรือยอดขั้นต่ำนะครับที่ต้องชำระเท่าไหร่นะครับถ้าต้องการจ่ายเต็มนะครับก็ เอายอดนี้มากรอกได้เลยครับทุกคนอ่ะกรอกกรอกเสร็จแล้วนะครับทุกคนกดคำว่าเรียบร้อยนะครับทุกคนอ่าจากนั้นนะครับทุกคนข้างล่างสุดเลย ทุกคนสามารถบันทึกช่วยจำได้นะครับว่าไอ้ยอดเนี้ยที่เราจะหักจากบัญชีเป็นยอดค่าอะไรนะครับผมก็กรอกเข้าไป สมมุติว่าผมต้องการกรอกว่าเป็นค่าบัตรเครดิต UOB นะครับ ค่าบัตรเครดิต UOB เสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคนทุกคนก็มีครบทุกอย่างแล้วนะครับ มีเลขบัตรเนาะมีจำนวนเงินนะครับ แล้วก็ บันทึกช่วยจำนะครับ แล้วก็เราก็กดตรวจสอบข้อมูลเลยครับทุกคน นี่พอมาหน้ากดตรวจสอบข้อมูลนะครับทุกคนเขาจะสรุปหน้าตาให้อีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะหักเงินจากบัญชีไหนนะครับทุกคนแล้วก็ชำระไปที่อะไรนะครับไปยังเห็นไหมครับ UOB Card Cash Card Plus อะไรเนี่ยครับผมแล้วก็ Biller Biller ไอ ดี นะครับผมแล้วก็หมายเลขบัตรของเรา แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์มือถือก็ศูนย์ศูนย์ไว้นะครับและจำนวนเงินที่เราต้องการชำระถูกไหมครับค่าธรรมเนียมตรงนี้เห็นไหมครับถ้าตรงนี้ขึ้นค่าธรรมเนียมทุกคนจะโดนหักค่าธรรมเนียมด้วยนะครับแต่ถ้าไม่ขึ้นแบบนี้ก็หมายความว่าเป็นการดีลกันนะครับที่จะไม่มีค่าธรรมเนียมในการชำระค่าบริการนั่นเองนะครับทุกคนก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเสมอไปนะครับทุกคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตก็ได้นะครับก็สังเกตกันหน่อยละกันว่าเขาจะหักค่าธรรมเนียมเราไหมนะครับผมแล้วก็มีบันทึกช่วยจำเห็นไหมครับเสร็จแล้วนะครับทุกคนทุกคนก็สามารถกดยืนยันได้เลยนะครับ นี่ เขาก็จะบันทึกสลิปของเราลงในเครื่องเรียบร้อยนะครับทุกคนนี่ อันนี้ Scb Connect ก็เตือนมาเรียบร้อยนะครับผมนี่เขาก็จะสรุปบิลให้อีกทีนึงนะครับผมว่าเราชำระค่าอะไรยังไงไปนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนง่ายมากสะดวกมากเลยนะครับทุกคนไม่ต้องเดินทางไปที่ธนาคารเลยนะครับทุกคนทุกคนครับทุกคนสามารถถ่าย คิว อาร์ Code ตัวนี้เก็บไว้ได้นะครับทุกคนก็ crop อะไรให้สวยงามก็ได้นะครับทุกคน นี่ crop แบบ ทำการ crop ให้มันแบบดูดีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ นะแล้วก็กดบันทึกไว้นะครับทุกคนอ่ากดบันทึกเก็บไว้นะครับทีเนี้ยมันสามารถใช้แบบนี้ได้อีกวิธีหนึ่งนะครับทุกคนเนี่ยพอเรากดสแกนขึ้นมาใช่ไหมครับทุกคนถ้าเราไม่มีบิลที่เป็น paper แบบนี้นะครับแล้วเราไม่สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เราสามารถเลือกจากรูปภาพได้นะครับทุกคนตรงนี้เลยนะครับกดเลือกรูปภาพขึ้นมานะครับผมแล้วก็กดเลือกรูปภาพที่เป็น คิว อาร์ Code ของเรานะครับทุกคนก็กดขึ้นมานะครับ ปึ้งนะครับเนี่ยเขาก็จะเอา คิว อาร์ Code นะครับไปแปลงค่าให้เราได้เหมือนกันนะครับทุกคนโอเคทุกคนลองไปใช้ดูนะครับในสถานการณ์ต่างๆแบบนี้ที่ทุกคนไม่สามารถเดินทางออกไปทำธุรกรรมทางการเงินที่สาขาได้นะครับการชำระบัตรเครดิตนะครับเราสามารถชำระต่างธนาคารได้นะครับทุกคนโดย Scb Easy App นะครับผมถ้าใครมีแอปนี้อยู่ในมือหรือใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็สามารถใช้แอปนี้ชำระค่าบัตรเครดิตได้นะครับทุกคนโอเคครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ